กี้นะครับ
ไหนขอเปิดดูสิ
แล้วก็เปิดเข้าเริ่มเกม
เละหรือยัง
แล้วก็ อันนี้คือชื่อ Orange Red ฉาก หุ่นยนต์บิดบล็อก เสียง เสียงเหมือนเขย่าไข่ เสียง เสียง เป็น เสียง คีย์บอร์ด แบบทนต่ำ และอันนี้ก็คือ ตัวหมวก นี่เดี๋ยว ถ้าใครถ้าใครไม่ได้ยินแล้ว ก็สามารถมาฟังที่ลำโพงได้ เรามาดูต่อ จะผมเปิดเสียงดังๆให้นะ ตัวนี้ผม ตัวนี้คือแสบหูสุดๆ และเรามาดูอันต่อ
Hello, would you like to have some fun with us right
อืมตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้กัน
ผมแอบกระซิบว่าผมรู้
อืม
พบกันเหรอครับ แล้วนั่นอะไร มิสมิสคือของรัสเซียจากรัศมีทำลายล้างห้าพัน พวกมันออกมาจากที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วพวกมัน
แล้วมาดูตัวทีวีต่อ
ภารกิจ
โต้
รออยู่
นี่ก็มีแค่นี้
โต้
ครับ
ไม่มีการทำ
กำลังรีวิวเกมอยู่
เดี๋ยวผมว่าเราโดนหลอกแล้ว
ก็บอกกำลังรีวิวเกมอยู่
ไม่มีการโอนเงินเพราะงี้ไงคุณถึงไม่ไว้ใจรัฐบาล
ผมก็มาจะมาปรับให้มันเป็นแบบ
โต้ทำอะไรดีอะโต้ เที่ยวไหนดีโต้
ไม่ใช่แค่ไม่โอนเงินมาให้
แบบ น่ารักสดใสนะ
แต่ยังดูดเงินเราเกลี้ยงเลยด้วย
กดมาที่ตรงนี้
ฮะ
ไอ้พวกหน้าซื่อใจคดเอ้ย
โต้ไปเที่ยวไหนดีโต้
มันให้หมดเลย
นี่ตัวที่ผมชอบมากที่สุดคือตัวนี้
หมดเวลาแล้ว
กับตัวนี้
Hello,
ตัวนี้
would you like to have some fun
การเมืองจะต้อง
ตัวนี้
with us right now?
เปลี่ยนใหม่
ตัวนี้
Come on, go sing along.
ตัวที่มันน่ารักสดใสอ่ะ นั่นแหละผมชอบอันนั้น
Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along.
ก็อันนี้
Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on,
ผมชอบ ทั้งหมด
go sing along.
นี้เลยนะ
Hello, would you like to have some fun
แต่มันยังมีอีกตัวที่
with us right now?
แบบ
Come on,
ชอบมาก ที่สุด
go sing along.
แต่ผมเอาอยู่แต่ไม่รู้อะไร
Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along.
นี่
ไม่ผมจะไล่อย่างนี้นะ
ถ้าทุกคนชอบตัวไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ
งั้นผมก็ยิงแนวเพลิงกับผู้ช่วยแล้ว
ถ้าคุณ อยากโหลดก็
บ้าชิบ
โหลดได้ข้างล่างลิงก์นี้ได้เลยนะครับ
กระสุนหมดแล้วเป็นแมว เราแก๊งสเตอร์บริกแมนชั่น
และเดี๋ยวผมจะพามาดูเกมมัน
สู้หรือจะตาย
แป๊บนึงนะหาก่อน
ใช้งานไม่ได้นั่นอะไรดูเหมือนพวกเขาจะยิงใส่กลไกก่อน ปล่อยออกไม่ได้ ตอนนี้คุมเกมอยู่
W
อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะมันเป็นแค่
บอล
เสียงของ เอ ไอ นะ
ใครเข้าตั้งใครออก
ไม่ต้องสงสัย
เรเมนอยู่นี่แปลว่าเขาจะเปิดปุ่มเองแต่ไม่มีทางที่เราจะขึ้นไปทันไม่ขึ้นแต่อยู่เหนือกว่า
W L L M M X.
ชิวๆเลย
นี่เป็นเกม พิกเซล เอ้ยไม่ใช่พิกเซล
ปิดล้อม
ใช่พิกเซล
เยติมากับฉัน
แน่
ต้องครับ ต้องดูถูกนะนี่ถูกอะไร ข้างล่าง
เมื่อกี้อยู่ดีๆออโต้ก็
ฮะ
ลืมขี้มูกลงไป
โอ้ย
ไม่ใช่ขี้มูก มูกเผลอกินลงไป
โอ้โห
ใช่เผลอกินลงไป อยู่ดีๆมันรู้สึกเหมือนอยากจะกลืนลงไปอ่ะ นี่ ผม จะพามาเล่นแบบนี้ แต่บอกกันเลยฮาแน่นอน ตายหลายรอบมากแบบเนี้ย นี่ผมมีอาวุธอะไรมาให้ดู ไม่บอกนะว่ามันคืออาวุธอะไรอ่ะ
แลนไซลอสนายพัคเคิลแท็คเคิล
จงชดใช้บาป ที่ไม่อาจอภัยซะ แท็กมือ X c o m m e n c e r ต่อสู้กับศัตรูลึกลับต่างมิติในรูปแบบเกม เอส อาร์ พี จี ที่คุณคือ Director เล่นได้ทั้งบนมือถือและ พี ซี ไอเชโคแท็กทีมความมันสนั่นมัลติเวิร์สโหลดเลย
รำคาญเสียงปืนมาก ไหนขอดูหน่อย นั่นแหละ สวยสุด อืม ใส่ แฟน
เอาเหรียญด้วยกันเพื่อนเอาเหรียญด้วยกันเอาเหรียญด้วยกันแล้วชุบ เดียวเหรียญ เบอร์เบอร์เบอร์สี่เหรียญเบอร์สองก็ได้
นี่เดี๋ยวเรามีอะไรให้ด้วย
อย่าทะลึ่งไอ้สัตว์
นี่
เป็นเด็กเป็นเล็กไอ้เหี้ย
ฮะ เกมกี่โมง
มึงไอ้เหี้ย
อะไรวะไปไหน
ฮะอะไรนะ
บอกพิกัดบ้านมึงมา
เป็นเด็กเป็นเล็กไอ้สัตว์พ่อแม่ไม่สั่งสอนไงด่าพ่อด่าแม่กูอายุเท่าไหร่แล้วไอ้เด็กเหี้ย อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
อันนี้เสียงพ่อผมเองนะ ก็สาวๆอยู่
ไปเรียกแม่มึงมา มึงไปเรียกแม่มึงมา
เสียงแม่กับพ่อมึงเลย ด่า ด่าคน ด่าเพื่อนใน Free Fire ด่า คนใน Free Fire
เด็กเหี้ยสั่งสอนหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาได้ไง ผมไม่เกี่ยว ผมบอกว่าผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวอะไรเลยนะพี่ และพี่อะมาทำผมทำไม เอ้ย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  แฟน
เด็กกูต้องออกสั่งสอน
อืม
ครับ
เข็ด
แฟนนำโอ้โอ้โอ้
ไอ้ตัวนี้ดี
เอ้ย
ตัวต้องห้ามดิไอ้ตัวนี้ดีอยู่
แฟนนำ
เด็กเป็ด เจ็ดแปดขวบน่ะ
โอ้โอ้ เออ เออฮะ อ่าฮะ แฟนนำ สวัสดีครับ อันนี้มันเป็นแค่บั๊กนะครับทุกคน นี่ยังมีอีกเกมหนึ่งที่ผมจะมารีวิว
พอง
อ่าแป๊บนึงอันนี้ไง
ถ้ามันตายไม่ต้องทุบแล้วไอ้สัส
ทุกคนมีไหมถ้ามีก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะ
ไฟมันขึ้น
เป็นเหมือนของผมอะ
ไม่เหมือนกับพ่อของฉัน
อย่าไปกดอันนี้นะต้องกดอันนี้
พอเลีย พวกมันยังโทษฉันอยู่เหรอ
นี่เดี๋ยวผมเล่นให้ดู เล่นโชว์เลยเนี่ย
วันนั้นไม่ทันได้เข้าใจด้วยซ้ำ
เล่นโชว์เลยเพราะว่าถ้าทุกคนไม่รู้ ก็จะเล่นโชว์ ทุกคนจะเล่นไม่เป็น
ข่าวลงสิวะ
แต่เขามีสอนนะ
รหัสยังไม่มาเหรอ
ชุบไป เออ
ก็เล่นให้ ดี เล่นได้ดีอยู่นะทุก คน
แต่มันเป็นรหัสไปรษณีย์
และพอเสร็จแล้วเราก็จะมา
พวกมันหลอกใช้นายเหมือนที่หลอกพ่อนาย
รีวิวเกมเกมหนึ่ง
ถอดรหัสเดี๋ยวนี้
หาแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว นี่ เออมันมัน มันไม่ได้กดเข้า อันนี้ไงเข้าแล้ว มันคือเกม Minecraft นะครับ ทุกคน อย่าสงสัยนะว่ามันคืออะไรอ่ะมันคือ Minecraft ที่มันเป็นรูปผึ้ง นี่เดี๋ยวผมเล่น แบบนี้นะครับ อ้าวมันไม่ให้เข้า นั้นเดี๋ยวเรามารีวิวเกมนี้กัน นี่นะคะทุกคน นี่
แม่งตกข้างบนอีก